เฮ้ยหนุ่มตอนนี้นะอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งเราเรียนสปนะเราเราตั้งแต่ปีเราเข้าจำได้เราเรียนด้วยกันเนี่ยปีสองสามจบปีสองเก้าเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้ศิษย์เก่าที่เราภูมิใจมีใครบ้างมันมีมากมายไก่กองนะเว้ย
โอ้ เอาที่เอาที่เราจำได้นะคือมันเยอะมาก
จำได้จังๆเลยเนี่ย อ่า
คนแรกที่ตรงนี้โด่งดังที่สุด
อืม
พี่ธนาชูวงศ์
เออ
รุ่น เก้าเก้า
รุ่นพี่เราปีหนึ่ง
ตอนนี้ใช่เป็นรองอธิบดีกรมตำรวจ
อ่า โอเคโอเคเฮ้ยแต่แต่รุ่นเจ๋งตอนนี้แน่ๆนะสปเนี่ย
ฮะ เออ
ผอเลยปัจจุบันเนี่ยรุ่นน้องเราปีหนึ่ง
เออใช่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งผอสมชายทองสุดนั่นแหละ
รุ่นร้อยหนึ่งอ่ามาเป็นผอตอนนี้ ตอนนี้ทำ ตอนนี้ก็ถือว่าเจ๋ง
ศิษย์เก่ามาเป็นผอโรงเรียน
เราโรงเรียนพัฒนาไปเยอะนะ
โอ้โหเพียบเลย
เฮ้ย ตอนนี้นี่จะกระทั่งได้นี่สนามสนามหญ้าเทียมแล้ว
ใช่
และใครว่ารุ่นร้อยหนึ่งใครว่าที่ดังๆเจ๋งๆตอนนี้
ร้อยหนึ่งเหรอ
ท่านจงกลเลยนะ
เอาท่านจงกลไม่ใช่ร้อยหนึ่ง
รุ่นอะไร
ท่านจงกลนี่รุ่นจำไม่ค่อยได้แล้วนะรุ่นหนึ่งเกงดำอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ท่านเป็นเสนาธิการทหารเรือ
เฮ้ย
พลเรือเอกจงกลมีสวัสดิ์
อืม
โอ้โห มาเช้าเพิ่งจะคุยกับท่านไปแบบแบบ
อืม
ท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้มีโอกาสท่านจะมาร่วมงานโรงเรียนด้วย
ได้ข่าวว่าท่านเป็นคนอะไรจัดอะไรพระเยซูพระที่ว่าย่าตาทางจรมาศ
ใช่
ยอด
ถ้าเป็นคนจัดขบวนเนี่ยแหละพระพระราชทานเนี่ยกฐินพระราชทานเนี่ยแหละ
และรุ่นเราที่กลายไปแล้วเป็นอะไรนะเป็นผู้บริหารของทาง เอส ซี จี ใช่ไหม
ใช่สุรชัยนิ่มละออเป็นบอเป็นบอสเลย
สุรชัยนี่มันอ๋อและไอ้คน และไอ้คนเนี่ยเราผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยธีรวัฒน์ประกอบที่ลาดกระบัง
ธีรวัฒน์ประกอบผล ใช่
โอ้ยแต่ละคน
เยอะแยะหลายรุ่นเลยครับ
อ่าทีนี้
เพราะว่าลายโรงเรียนสมุทรปราการวิชาการเป็นหนึ่ง
อืม
กิจกรรมไม่เป็นรองใครเพราะเราเป็นโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดสมุทรปราการ
อืม เอ๊ะได้ข่าวตอนนี้เนี่ยรองผู้ว่าปัจจุบันสมบูรณ์ประการเด็ก
เด็กเรา
สป โอ้ย
ศิษย์เก่าสป
เมื่อวันเมื่อกี้เมื่อกี้ไปวัดมหาวงศ์ก็เจ้าวาด
เจ้าวาดวัดสาขาดังๆโด่งดังอ่ะ
วัด
เจ้าวาด
วัดมหาวงศ์วัดไทยกาสา
โอ้วัดศรีจันทร์เอาเยอะแยะเลย
สาขา เป็นเจ้าคุณก็มี
เรามีทุกด้านเลย
แล้วเป็นเป็นหมอเป็นหมอไม่ใช่หมอหมอ
ทุกด้าน โอ้ก็หลายท่านพี่พนมทวนเอ่ยพี่อะไรเอ่ยเป็นอธิบดีกรมที่ดินโอ้โห
อืม อืม เหรอ
สามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หนองบัวลำพู
อืม
ท่านศิวพรถั่วสวัสดิ์
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยตกลงสุดท้ายนี่สปนี่สุดยอดนะตอนนี้เราถึงพยายามนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องกลับมาร่วมภาคภูมิใจกับเรื่องของเรานะครับในนามศิษย์เก่านะครับเราในนามสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสมุทรปราการเราอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวสมุทรปราการลูกฟ้าเหลืองนะครับมาร่วมงานกันนะครับในวันเสาร์ที่สิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดกลับมาคืนสู่เหย้านะครับชาวฟ้าเหลืองมาดูว่าตอนนี้สปเป็นไงบ้างกระซิบเบาๆพี่มาฉลองญาติเทียมกัน
ไม่ใช่แค่นี้ด้วย
อะไรอีก
นะครับเรายังนำเงินรายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนสมุทรปราการและที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเราจะสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นผู้พระราชทานโรงเรียนสมุทรปราการของเราเป็นโรงเรียนแรกของจังหวัดสมุทรปราการ
เออเนี่ย เนี่ยเราเพิ่งรู้นะว่าเราเป็นโรงเรียนพระราชทาน <laughs> นะครับอันที่สองคือทางที่มานะครับแนะนำนะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส เราเป็นโรงเรียนเดียวที่มีรถไฟฟ้าเป็นของตัวเอง <laughs> คุยได้เลย
อย่าลืมอย่าลืมสิบสี่ธันวาพบกัน
รถไฟฟ้าเออ อย่าลืมอะไรครับ เจอกัน
บัตรราคา สี่พัน บาทนะครับ
ใบละสี่ร้อย
นั่งได้สิบคน
ใบละสี่ร้อย
สี่ร้อยเอง
โต๊ะหนึ่งสี่พันมาช่วยเหลือโรงเรียนกัน
ได้ทั้งกุศลช่วยโรงเรียนโอ้โหแล้วเราภูมิใจมาก
อ่า
เราไม่ได้จัดงานเฉลิมฉลองนี้มานานแล้ว
อ๋อแล้วนี่ที่เราเชิญอาจารย์อาจารย์อาจารย์เก่า
มามุทิตาจิตด้วย
มา มาบริษัทเจ็ดเพียบเลยเพราะฉะนั้นใครที่ถึงครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้พวกเรามานะครับเจอกันได้นะครับวันนั้นเราจัดงานทุกอย่างที่วันนี้ตองทางสมาคมศิษย์เก่าหนึ่งประการอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งมาร่วมภาคภูมิใจของเรานะครับเจอกันนะครับวันเสาร์ที่สิบสี่ธันวาคมเชิญครับขอบคุณครับ
โอ้โห คุณครับ
สวัสดีครับ